What do we do? That is why the administration's excuse for these policies that they somehow address anti-Semitism are so absurd. Let's be clear. This has nothing to do with combating anti-Semitism.
Freedom of speech and due process, these are the foundations of the American system. These are the foundations of a free society. But Donald Trump is attacking these freedoms because they get in the way of his authoritarian takeover. This is what authoritarians do.
The attack on Harvard and its international students is part of a deeper effort to defund and dismantle the academic world. It's an attempt to reroute our brightest researchers into private corporations, stripping academic institutions of their power.
เสียงสะท้อนของตัวแทนนักศึกษาและอาจารย์มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดที่ขึ้นเวทีประท้วงคัดค้านนโยบายของรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์ ที่พยายามกีดกันนักศึกษาต่างชาติไม่ให้เข้าเรียนในสถาบันแห่งนี้ โดยอ้างถึงการเป็นแหล่งสร้างความเกลียดชังต่อต้านชาวยิวและลดโอกาสของนักศึกษาชาวอเมริกัน มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดออกมาเคลื่อนไหวคัดค้านข้อเรียกร้องของรัฐบาล และยืนยันถึงสิทธิเสรีภาพทางการศึกษาที่ทุกคนควรจะได้รับ พร้อมยื่นคำร้องต่อศาลให้ระงับนโยบายบริหารจัดการและจำกัดการรับเข้าศึกษา ซึ่งศาลมีคำสั่งคุ้มครองแล้ว แต่รัฐบาลสหรัฐยังคงเดินหน้าต่อด้วยการยกเลิกเงินช่วยเหลือการวิจัยของรัฐบาลกลางมูลค่าเกือบ สามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ล่าสุดมีรายงานว่า เก้า หน่วยงานของรัฐบาลกลางเตรียมพิจารณายกเลิกสัญญา สามสิบ ฉบับกับมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเพิ่มเติมอีกรวมมูลค่า หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ สอดคล้องกับที่ทรัมป์โพสต์ผ่าน Truth Social ระบุว่ามีแผนจะนำเงิน สามพัน ล้านดอลลาร์จากฮาร์วาร์ด ไปสนับสนุน
I'm not gonna have a problem with foreign students, but it shouldn't be thirty-one percent.
สถาบันอาชีวศึกษา หรือสายอาชีพ แทน
It's too much because we have Americans that wanna go there.
ยิ่ง กระตุ้นความตึงเครียดระหว่างรัฐบาลและฮาร์วาร์ดนำมาสู่การรวมตัวประท้วงในมหาวิทยาลัย
I'm not gonna have a problem with foreign students, but it shouldn't be thirty-one percent. It's too much because we have Americans that wanna go there and to other places, and they can't go there 'cause you have thirty-one percent foreign. Now, no foreign government contributes money to Harvard. We do. So why are they doing so many? Number one. Number two, we want a list of those foreign students, and we'll find out whether or not they're okay.
ทรัมป์ยังขู่ว่าต้องการรายชื่อนักศึกษาต่างชาติโดยเร็วเพื่อคัดกรองบุคคลที่ไม่ควรกลับเข้ามาในสหรัฐ โดยอ้างว่ารัฐบาลจะเป็นผู้กลั่นกรองเองแม้รัฐบาลจะมีสิทธิ์เข้าถึงอยู่แล้วก็ตาม ขณะเดียวกันยังสั่งการให้สถานทูตและสถานกงสุลสหรัฐทั่วโลกระงับการนัดหมายเพื่อขอวีซ่านักเรียนรวมถึงวีซ่าแลกเปลี่ยนเป็นการชั่วคราวและตรวจสอบบัญชีโซเชียลมีเดียของนักศึกษาต่างชาติด้วย ทีมข่าวสอบถามไปยังสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทย ระบุว่าไม่สามารถให้ความเห็นเกี่ยวกับการบริหารกิจการภายในได้ เช่นเดียวกับข้อมูลจากนักเรียนไทยในฮาร์วาร์ดที่กังวลเรื่องของความปลอดภัยเวลานี้จึงไม่สามารถให้รายละเอียดต่อประเด็นดังกล่าวได้ นักศึกษาต่างชาติของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดหลายคนกำลังรอคำตัดสินของศาลเพิ่มเติมเพื่อดูความชัดเจนว่าพวกเขาสามารถลงทะเบียนเรียนภาคฤดูร้อนและฤดูใบไม้ร่วงได้หรือไม่ ซึ่งบางคนกำลังมองหาแผนสำรองถ้าต้องย้ายที่เรียนจริงๆ หลายประเทศกำลังเตรียมแผนรองรับนักศึกษาจากฮาร์วาร์ดเช่นกัน มหาวิทยาลัยโตเกียวของญี่ปุ่นกำลังพิจารณารับนักศึกษาบางส่วนที่ได้รับผลกระทบ จอห์นลีผู้นำฮ่องกงประกาศว่ามหาวิทยาลัยต่างๆของฮ่องกงยินดีรับนักศึกษาที่เผชิญกับการเลือกปฏิบัติและไม่เป็นธรรมในสหรัฐ เป็นที่น่าสังเกตว่าเพราะเหตุใดทรัมป์ถึงมุ่งเป้ามาที่ฮาร์วาร์ดและมีมาตรการเข้มงวดมากกว่าสถานศึกษาแห่งอื่นๆ ด้านหนึ่งก็มองว่ามีความกังวลเกี่ยวกับอิทธิพลของจีนที่ส่งนักศึกษามาเรียนในฮาร์วาร์ดเพื่อเข้าถึงเทคโนโลยีขั้นสูงของสหรัฐ แต่ท่าทีดังกล่าวกำลังถูกตั้งคำถามถึงการจำกัดสิทธิเสรีภาพทางการศึกษา ซึ่งสร้างความกังวลต่อทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยใดก็ตาม ธรณินทร์ เทพวงศ์ Thai PBS รายงาน